ข่ายลุ่มน้ำภาคเหนือนะครับก็มีการเคลื่อนไหว
อืม
ว่าจะเคลื่อนไหวในการที่จะเดินเท้าอะไรยังไงเนี่ยในการที่จะให้รัฐบาลเนี่ย ฟังความคิดเห็นหรือการทำกระบวนการพิจารณ์อะไรเกี่ยวกับโครงการจัดการน้ำเนี่ยหลายแสนล้านเนี่ย
อืม
นะครับซึ่งตอนนี้คาดว่า วันที่ 10 เนี่ยก็จะมีการเดินเท้ามานะครับโดยการเปิดเผยของคุณศศิน เฉลิมลาภนะครับเลขาธิการมูลนิธิสืบนาคเสถียร
อืม อืม
นะครับ
คือ เรื่องของเรื่องเนี่ย วันที่10กันยายนที่จะถึงเนี่ย
ครับ
นะครับทางรัฐบาลเอง จะนำเรื่องเข้าครม.
ครับ
เพื่อของงบประมาณมาทำประชาพิจารณ์
ครับ
ตาม คำตัดสินของศาลปกครองกลางที่เคยตัดสินเอาไว้ว่า
อืม
ให้รัฐบาล ดำเนินการทำประชาพิจารณ์โครงการทั้งหมด
อืม
ก่อนที่จะนำไปสู่การ วางแผนเพื่อบริหารจัดการน้ำ 3.5 แสนล้านบาทเนี่ยนะครับ ให้สัมปทานแก่เอกชน นะครับ แล้วก็ ให้ ทำประชาพิจารณ์ในพื้นที่อย่างทั่วถึง ให้ชาวบ้านเนี่ยได้มีส่วนร่วมในการ ทำประชาพิจารณ์หรือกระบวนการรับรู้รับฟังข้อมูลเหตุผลอะไรต่างๆเนี่ย
ครับ
อย่างชัดเจน
อืม
นะครับอันนี้ศาลปกครองได้วินิจฉัยไว้
ครับ
นะครับแล้วก็ รัฐบาลก็นำเอาคำตัดสินของศาลปกครองเนี่ย เพื่อที่จะมาจัดทำประชาพิจารณ์นะครับ หลังจากที่ได้งบประมาณแล้วเนี่ยช่วงเดือน ตุลาคมถึงเดือนธันวาคมเนี่ยก็จะเป็นช่วงที่ทำประชาพิจารณ์ โดยเฉพาะในที่ลุ่มน้ำภาคเหนือเนี่ย ก็จะมีการทำประชาพิจารณ์เนี่ย ถึง19ครั้ง
ครับ
นะครับใน38จังหวัด
อืม
เพราะฉะนั้น ชาวบ้านเครือข่ายลุ่มน้ำภาคเหนือเนี่ย ก็เลยออกแถลงการณ์ เพราะดูพฤติกรรมของรัฐบาลแล้วเนี่ย ดูเหมือนว่าจะมีความเร่งรีบนะครับ
ครับ
แล้วก็รวบรัดพอสมควร
อืม
แล้วก็เอกสารโครงการอะไรต่างๆข้อมูลโครงการเนี่ย ถึงตอนนี้ก็ยังชาวบ้านยังไม่รู้เลยว่า โครงการต่างๆเนี่ยเป็นยังไงนะครับชาวบ้านอยากได้ข้อมูลส่วนนี้เพื่อมาศึกษา
ผมเป็น ผลกระทบในพื้นที่โดยตรง
ใช่ครับเพื่อมาศึกษาแล้วก็มาระดมความคิดในพื้นที่กันในชุมชนกันว่าสิ่งที่ จะลงไปอยู่ ทำกับพื้นที่ของพวกเขาเนี่ยพวกเขาจะได้รับผลกระทบยังไงนะครับวิธีคิดของ ภาครัฐหรือภาคเอกชนที่จะลงไปทำในการบริหารจัดการน้ำเนี่ย เขาคิดเห็นยังไง มันจะประสบความสำเร็จไหม เนื่องจากงบประมาณจำนวนมหาศาล
ครับ
เพราะฉะนั้นเขาก็ อยากรู้อยากเห็นอยากติดตามและก็อยากมีส่วนร่วมอย่างมากในการที่จะ ให้ข้อมูล
ครับ
นะครับแลกเปลี่ยนข้อมูล อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ย เขามองว่ารัฐบาล ไม่ได้จริงจังหรือว่าจริงใจที่จะทำ นะครับเพราะฉะนั้นการออกแถลงการครั้งนี้เนี่ยก็นำมาสู่การเรียกร้องอยู่พอสมควรว่า
ครับ
รัฐบาลน่าจะ เริ่มที่จะให้ข้อมูล เริ่มที่จะ มีการชี้แจงโครงการต่างๆให้กับชาวบ้านได้รับรู้กันอย่างทั่วถึงให้ดีที่สุดนะครับ
ครับก็ต้อง รัฐบาลก็ต้องคำนึงถึงสิทธิชุมชนสิทธิชาวบ้านด้วยครับในการรับฟังข้อมูลเรื่องเหล่านี้เพราะว่า
ใช่
คือทำกระบวนการทำโครงการอะไรก็แล้วแต่เนี่ยถ้าคนในพื้นที่ไม่ได้รู้ข้อมูลรวบรัดตัดตอนเนี่ยมันก็ ไม่เกิดผลดีทั้งคน ทำนโยบาย ในแง่แผนเสียงในแง่คะแนนด้วยนะครับ